สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับขอต้อนรับสู่รายการ PI Channel นะต้องสงสัยครับว่าทำไมมันมืดอย่างนี้ครับผมปรับแสงต่ำครับ เพิ่มก่อน โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ใน Minecraft Version 1.5.5 ไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมผมใส่ skin ก็ ยังเป็นของเถื่อนอยู่แต่ว่า ใช้วิธีใส่ skin นะก็ มันว่างๆ อันนี้ก็ Optifine 1.5 เมื่อก่อนนะไปปรับ FPS เป็น 90 นะกระตุกวันนี้ เราได้เหลือสัก30 ก็พอ ก็เหมือนเดิมหมดนะ เพลงครับ10 ก็พอ โอเค อันนี้บ้านก็พัฒนาแล้ววันนี้เราจะไม่ได้สอนเรื่อง เอ้ย เราจะไม่ได้มาสอนเรื่อง redstone นะ เราจะมาสอนวิธีการ ทำอะไรนะสวนตัดไม้อะ สวนตัดไม้นั้นมีประโยชน์อย่างไรอะเอาไว้ตัดไม้ ก็จริงอะก็คือ ผมขี้เกียจเดินหาไม้อะผมก็เลย ทำสวนเลย โอเคของก็อันนี้ฟักทองนะก็ คือมันเดินไปไกลมากนะมันเป็นของหายากนะกว่าจะหาเจอเนี่ย แล้วก็ต้องไปหาแตงโมอีก ซึ่งต้องหาเหมืองร้างฮะ ซึ่งเรียกว่าอามาดอนไมชามะ เอาเป็นว่าเรามาเข้าเรื่องกันก่อนเลย ซึ่งตอนนี้เป็นเวลา กลางคืนนะนอนให้เป็นกลางวันก่อน เปิดแลน เวลาจะได้เดินต่อเนื่องฮะโอ้ชอบเปิด ของก็เคยจะเก็บชุดให้ครบทุกแบบมาแต่อันนี้คงจะเก็บยากหน่อยนะเพราะว่ามัน คราฟไม่ได้ เฮ้ย เดี๋ยว โอเค อันนี้ก็ชุดเพชรนะก็คือจะทำสำรองนี้ คือใครสงสัยผมหาชุดแบบนี้มาได้เพราะผมไปปั๊มอะ มอนมันใส่ชุดแล้วตีตายมันแจก โอเคฮะกระตุกหน่อยฮะ คือผมบอกให้ฮะในการหา mod Optifine แนะนำให้หาเว็บชื่อว่า Minecraft อะไรวะ ฟอรัมฮะที่ผมอ่านว่าฟอร์มเนี่ย โอเคผมจัดไว้ วิธีทำนะฮะให้เรา หาพื้นที่เรียงยาวไปอย่างนี้ฮะ อันนี้ที่ขุดนะ เราบอกกันเลยที่ขุด อย่างที่เราบอกฮะตีแล้วมันจะกลายเป็นบล็อกนะฮะ นี้ดูบล็อกหญ้าธรรมดาฮะ เสร็จ อันนี้คือผมไปปรับนะวิธีปรับเป็นอย่างนี้สำหรับ mod Optifine ผมบอกเลย ก็คือมันจะอยู่ตรงส่วน นี้ ตรงนี้ Pattern Grade Gas อะไรสักอย่างถ้าเป็น off มันก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ปรับเป็น fast เลย ดูฮะ ก็อันนี้อย่างที่เราบอกกันถ้าตีแบบนี้มันก็จะมาเป็นก้อนเลยแต่ถ้าเราตีแบบนี้มันก็จะเด้งมาเป็นบล็อกแบบนี้ฮะ โอเคกินก่อน เรามาเข้าเรื่องกันเลย อย่างแรกให้เราเอา sapling กับ S cobblestone นะหาพื้นที่ยาวๆเนี่ย สักขนาดนี้ เราก็ทุบตรงนี้ให้เป็นแล้วก็ใส่ cobblestone เข้าไป ให้เราทำการวาง sapling ฮะยาวเลย ยาวเลย ไม่ต้องกลัวฮะ เยอะยิ่งดี โอเคฮะเอาสักประมาณสักตอนแรกเรามี 49ใช่ไหมใช้ไปนี้ ลบเป็น 29เอาให้30เลย แล้วก็ นี่ก็เป็น cobblestone นะ โอเคแล้วเอาดินกบ ขั้นตอนต่อไปฮะ ก็คือเอาหินมา ต้นไม้มันสูงกี่บล็อกฮะเรามาดูเลยฮะก็คือเราต้องกำจัดนะ จำกัดบล็อกนะก็คือต้องใช้ cobblestone นะแต่มันจะเหมือนแบบนี้ดูสิครับโอ้ บ้าอะไรวะเนี่ย คงจะตัดนานแล้วก็คือเอาแบบนี้ก็พอฮะ โอเควิธีทำให้มันเรากำหนดมันนะตัดตอนนี้ออกก่อน คือตัวนี้มันก็จะสูงแค่นี้มันไม่ได้อีลุงตุงหนังอะไรหรอก แล้วเราก็ปีนขึ้นไปแบบนี้แปดช่อง 1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็ทำอย่างนี้นะแล้วก็ยาวเลย อาจจะไม่พอ ไม่พอ ไม่พอ มีเหลือไหมในตัว ลงไปเลย ปาบอันนี้เล่นฮาร์ดนะ เพราะว่ามีเกาะเพชรมาแล้ว โอเค ป๊อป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  cobblestone โอ้โทษครับ เราก็คงจะแปะไม่ถึงหรอก ก็ต่อตัว เกมนี้เราจะเล่นยาวนะเราจะสอนยาว ปั๊บ ปั๊บ จะทำประมาณนี้นะครับ อย่างนี้ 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 แล้วก็ตัดตรงนี้ออก ตัดออกไปเลย เกะกะ อย่าลืมไปขุดตรงนี้ออกด้วยนะ ต้นไม้ริมสุดไม่ตรง มาเดี๋ยวพูดเบาๆหน่อยครับ ไม่เป็นไรหรอก โอเค แค่นี้เราก็ได้นะ เก็บอะ เก็บ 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 ดูว่า โอ้โห แป๊บเดียวโตอะ มันจะเร็วไปไหนเนี่ย มันก็จะจำกัดแค่นี้นะ เราก็ตัดเลย ตัด ตัด แล้วเราก็เอา sapling วางทับคืน วางทับคืนนะ เราอาจจะทำเยอะกว่านี้ก็ได้นะ แล้วแต่คนอยากทำนะ โอเค อันนี้ครับ ก็ขอแถลงการอีกนิดนึง ก็คือ การอัพคลิปนี้อาจจะ อัพเป็นช่วงๆต่อไปนี้ครับ ผมจะเรียนซัมเมอร์ หมด การปิดเทอมจะหมดลงแล้ว มา จะใช้กระดูกล่อฮะ จะใช้ 3-4 อันหน่อย แล้วเราก็รอผล ปล่อยฮะ ปล่อยไป ก็รอมันโต รอ โอเค ผมจะมาสำรวจ <coughs> สำรวจบ้าน คือมันพัฒนาไม่เยอะ นี่นะ นี่ ทางเข้าบ้าน ก็คือยิงจะทำเป็นห้อง มัน นึกไม่ออกนะ โอเค ไอ้ ที่ยังไม่ตัดนี่จะให้คลิปมันนานนะ คือผมลืมบอกวิธีปลูกฟักทองนะ คือวิธีปลูกฟักทองนี่มันหลายคนงงฮะ เดี๋ยวปลูก ก็คือบอกว่าคนทำแบบนี้ปุ๊บ แล้วก็เอาบนมิวมาเลย แบบนี้ปุ๊บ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  สงสัย เอ้ย ทำไมมันไม่โตเป็นต้นแบบนี้ครับ ก็คือมันดีแล้วแหละ ก็คือมันจะ ผลผลิตมันไม่มีวันสิ้นสุดนะ แล้วก็ ใช้ขวาน ไปเลยฮะ ไม่ต้องไปใช้พวกทำให้ดินเป็นแบบนี้เหมือนเดิมก็ได้ โอเค <coughs> โอเค สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เชิญออกมาก่อน บ๊ายบาย